สวัสดีค่ะ เรามาทำวิชาสามัญคณิตศาสตร์ ปี 65 กัน ข้อ 7 กับข้อ 8 เรื่องลอการิทึมและ เอ็กซ์โพเนนเชียลนะคะ ปีนี้ออก 2 ข้อ มาดูความยากความง่ายซิเราทำได้ไหมนะคะ ข้อนี้ข้อ 7 ข้อ 7 บอกว่า A แทนเซตคำตอบของสมการนี้เป็นสมการล็อกนะคะ B แทนเซตคำตอบของสมการนี้เป็นสมการ เอ็กซ์โพเนนเชียล ถามหาผลบวกของสมาชิกทุกตัวในเซต A union B ก็คือเอาคำตอบของเซต A คำตอบของเซต B นะคะ แล้วก็เอามา union กัน แล้วเอาคำตอบทั้งหมดมาบวกกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรเอ่ย หาคำตอบของสมการนั่นเองนะคะ โอเค เรามาหาเซต A กัน หาเซต A จากสมการล็อกนะคะ ล็อกของล็อก 64 ลบล็อกของล็อก 4 เท่ากับล็อก x เห็นอันนี้ต้องทำยังไงก่อนเลย ต้องรู้ก่อนเลยว่าตัวเลขหลังล็อกต้องมากกว่า 0 เพราะเมื่อได้คำตอบออกมาอย่าลืมเช็คนะคะว่าเลขหลังล็อกของเรามากกว่า 0 หรือเปล่านะคะ เอาละเราใช้กฎข้อไหน เราจะเห็นว่าล็อกเนี่ยมันลบกันนะคะ ให้นึกถึงกฎข้อนี้นะคะ ถ้าล็อก m ลบล็อก n ฐานเดียวกันนะ สังเกตฐานเดียวกัน จะสามารถเอาเลขหลังล็อกมาหารกันได้ ตอนนี้ฐานเดียวกันก็คือฐาน 10 มีเลขหลังล็อก มีเลขหลังล็อก สามารถรวมเลขหลังล็อกเอามาหารกันได้นะคะ แปลว่าล็อกของล็อก 64 ส่วนด้วยล็อก 4 เท่ากับล็อก x นะคะ จากนั้นทำยังไงเอ่ย ล็อกทั้งสองข้าง ปลดล็อกได้ ปลดล็อกได้นะคะ ทีนี้ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งซ้ายมือของเรา เป็นล็อกฐาน 10 เหมือนกัน แล้วเราสังเกตว่าตรงนี้ 64 ตรงนี้ 4 64 ก็คือ 4 ยกกำลัง 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ข้อที่ 2 ที่เขียนไว้ตรงนี้นะคะว่าถ้าฐานเหมือนกัน เราสามารถเขียนฐานมาไว้แบบนี้ได้ เป็นกฎข้อที่เปลี่ยนฐานล็อกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเท่ากับอะไรเอ่ย ล็อก 64 ฐาน 4 นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแต่ x เก็ตนะ นะคะตรงนี้ฐาน 10 เหมือนกัน ก็ปรับเป็นล็อก 64 ฐาน 4 ใช้กฎข้อนี้นะคะ เปลี่ยนฐานของล็อก จากนั้นก็ทำตรงนี้ 64 ให้เป็น 4 ยกกำลัง 3 ฐาน 4 ตรงนี้ก็ได้ x นะคะ ใช้กฎของล็อกอีกข้อหนึ่งเป็นเลขชี้กำลังเตะมาข้างหน้าได้นะคะ เป็น 3 ล็อก 4 ฐาน 4 เท่ากับ x ล็อก x ฐาน x หรือล็อก 4 ฐาน 4 ตรงนี้มีค่าเป็นอะไรคะ เป็น 1 ใช่ไหมเอ่ย แปลว่า x เท่ากับ 3 นะคะ x เท่ากับ 3 แสดงว่าเซต A ของเรามีสมาชิกตัวเดียวคือเลข 3 อย่าลืมเช็คนะคะ x เป็นเลขหลังล็อก เป็น 3 ต้องมากกว่า 0 โอเค คำตอบนี้ใช้ได้นะคะ ต่อไปมาหา b b เนี่ยเป็นสมการ exponential ก็คือ 9 กำลัง x บวก 3 กำลัง x บวก 1 เท่ากับ 3 กำลัง x บวก 2 แล้วบวก 27 โอเค มาหาตัวนี้กัน ก่อนจะหาเราสังเกตก่อน อันนี้ 3 อันนี้ 3 เพราะฉะนั้น 9 ก็จะทำเป็น 3 ยกกำลัง 2x บวก ตัวนี้ 3 ยกกำลัง x บวก 1 ก็คืออะไรคะ 3 กำลัง x คูณ 3 กำลัง 1 นั่นเอง ถูกไหมเอ่ย เพราะว่าฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสามารถเขียนได้เป็น 3 กำลัง 1 คูณ 3 กำลัง x นะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้ก็ได้เป็น 3 กำลังอะไรเอ่ย 3 กำลัง 2 คูณ 3 กำลัง x และบวก 27 นะคะ เมื่อมาถึงตรงนี้เราน่าจะรู้แล้วล่ะว่ามันเป็นอะไรนั่นเอง สมการกำลังสอง สมการกำลัง 2x นะคะ เพราะฉะนั้นจัดสมการไว้ข้างเดียวกัน บวก 3 คูณ 3 กำลัง x ลบ 3 กำลัง 2 คูณ 3 กำลัง x ลบ 27 เท่ากับ 0 นะคะ ตัวนี้เป็น 3 กำลัง x เหมือนกันนะคะ ลบกันก็เอาสัมประสิทธิ์มาบวกมาลบกันได้ ตรงนี้คือ 3 สัมประสิทธิ์คือ 3 ตรงนี้คือ 9 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะได้เป็น 3 กำลัง 2x 3 ลบ 9 เหลืออะไรเอ่ย ลบ 6 คูณ 3 กำลัง x ลบ 27 เท่ากับ 0 นะคะ สมการกำลังสองแยกเป็น 2 วงเล็บค่ะ 3 กำลัง 2x แยกเป็น 3 กำลัง x คูณ 3 กำลัง x คูณกันได้ลบ 27 บวกกันได้ลบ 6 อะไรเอ่ย 9 3 27 นะคะ ลบอยู่นี่ บวกอยู่นี่ เช็คนิดนึง ตัวหน้าคูณตัวหน้าได้ 3 กำลัง 2x ตัวหลังคูณตัวหลังได้ลบ 27 inner บวก outer ได้ลบ 6 คูณ 3 กำลัง x ถูกต้องนะคะ 2 จำนวนคูณกันเป็น 0 นั่นก็หมายความว่า 3กำลัง x บวก 3 เท่ากับ 0 หรือ 3กำลัง x ลบ 9 เท่ากับ 0 นะคะ 3กำลัง x เท่ากับลบ 3 เนาะตัวนี้จะเป็น 3กำลัง x เท่ากับ 9 อะไรนะ จัดให้เป็นฐาน 3 ได้ไหม 3 ยกกำลังอะไรแล้วติดลบไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่มี x ที่สอดคล้องนั่นเอง ไม่มี x ที่สอดคล้องสมการนะคะ เพราะไม่มี 3 ยกกำลังอะไรแล้วติดลบ แต่ตัวนี้มีไหมลูก มีไหมคะ 9 ก็คือ 3กำลัง 2 เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 2 นะคะ ตัวนี้ก็เป็นคำตอบของสมการนั่นก็คือเซต B เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเซต A เนี่ยก็คือ 3 เซต B ก็คือ 2 เพราะฉะนั้น A union B ได้อะไรคะ มีสมาชิก 2 ตัวคือ 3 กับ 2 โจทย์ถามเราว่าผลบวกของสมาชิกใน A union B คือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผลบวกก็คือ 3 บวก 2 เท่ากับ 5 นะคะ ไปดูซิมีคำตอบหรือเปล่านะคะ มีคำตอบหรือเปล่า 5 นี่ เราก็ฝนข้อ 2 เลยนะคะ ก็คือผลบวกเป็น 5 ได้คะแนนไปแล้วเรื่อง log กับ expo 1 ข้ออ่ะทีนี้มาดูอีกข้อหนึ่ง ปีนี้ออก 2 ข้อนะคะ ข้อ 8 บอกว่าไง fx คือ 2 คูณกับ log x ฐาน 2 gx คือ 2 คูณตัวนี้ฐาน 4 ถ้ากราฟของฟังก์ชัน แปลว่าเอาเรื่อง log ไปรวมกับเรื่องของฟังก์ชันนะคะ ตัดกันที่จุด ab แปลว่าฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g เนี่ยมันตัดกันที่จุด ab นะคะ เมื่อ ab เป็นจำนวนจริง แล้วค่าของ a ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ค่าของ a ที่เป็นไปได้ทั้งหมด a ก็คือตรงนี้นะคะ คือพิกัดของ x นั่นเอง คือพิกัดของ x นั่นเองนะคะ a คือพิกัด x ทีนี้เราก็มาดูว่าเอ๊ะจะไปยังไงต่อนะคะคำว่าตัดกันแปลว่ายังไงลูก เช่นอย่างนี้เนาะ ตัดกันที่จุด AB เขาให้หา B เอ้ย โทษ ให้หา A ซึ่ง A คือพิกัดของ x จุดที่ตัดกันตรงนี้แปลว่า จุดนี้อยู่บนฟังก์ชัน f ด้วย จุดนี้อยู่บนฟังก์ชัน g ด้วยนะคะ นั่นก็คือเราต้องจับ 2 สมการนี้มาแก้สมการหา x นั่นเองนะคะ สังเกต f(x) ก็เท่ากับตรงนี้ gx ก็เท่ากับตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้สมการก็คือ เราจับ 2 ฟังก์ชันนี้มาเท่ากัน เพราะตรงนี้ก็คือ y ตรงนี้ก็คือ y ใช่ไหมคะ f(x) ก็คือ y gx ก็คือ y เพราะนั่นก็คือตรงนี้ 2 ที่นี้ก็จะเท่ากันนะคะ เพราะเราจะมาแก้สมการเนาะ ก็จะได้เป็น 2 log x ฐาน 2 เท่ากับ 2 log x บวก 1 ฐาน 4 แล้วบวก 1 อีกรอบนะคะ ตรงนี้ก็ x y ตรงนี้ก็ x y นะคะ พอมันตัดกันปั๊บ แปลว่ามันมี x y เดียวกันนะคะ ตรงจุดตัดนั้นนะคือ x y เดียวกัน นั่นก็คือ ab นั่นเองนะคะ โจทย์ให้เป็น ab เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น y อันนี้ก็เป็น y ก็เลยให้ 2 ตัวนี้เท่ากันนะคะ 2 ตัวนี้ก็เท่ากัน เพราะเป็น y เหมือนกันนะคะะทีนี้เราก็จะมาแก้สมการล็อก อย่างที่บอกว่าแก้สมการล็อก อย่าลืมตัวเลขหลังล็อก ตัวเลขหลังล็อก จะต้องมากกว่า 0 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้เลยว่า x ต้องมากกว่า 0 และ x บวก 1 ต้องมากกว่า 0 ด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ ตัวเลขหลังล็อก ต้องไม่ติดลบนั่นเองนะคะ ต้องมากกว่า 0 นะคะ เป็น 0 ก็ไม่ได้นะคะ ต้องมากกว่า 0 เอาละเราจะแก้สมการนี้ไปยังไงเอ่ย เราจะเห็นว่าฝั่งนี้มันเป็นฐานอะไรคะ ฐาน 4 ฐาน 4 เพราะเดี๋ยวเราจะทำให้เป็นฐาน 2 เหมือนฝั่งนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น log เป็น 2 log x ฐาน 2 ตรงนี้ทำยังไงเอ่ย 4 ก็ทำให้เป็น 2 กำลัง 2 ใช่ไหมคะ พอฐาน 4 คือ 2 กำลัง 2 เลข 2 มาไว้ข้างหน้าได้ แต่ต้องมาไว้เป็นตัวส่วน ก็จะได้ 2 ส่วน 2 log x บวก 1 ฐาน 2 อีกรอบนะ ตัวเนี้ย log x บวก 1 ฐาน 4 เราจับเป็น log x บวก 1 ฐาน 2 กำลัง 2 เลข 2 ตัวนี้มาไว้ข้างหน้า แต่ต้องมาไว้เป็นตัวส่วนนะคะ และอันนี้ตัวเศษมันมีเลข 2 อยู่แล้ว ก็เลยกลายเป็น 2 ส่วน 2 log x บวก 1 ฐาน 2 โอเคนะ ทันไหมคะ จากนั้นตรงนี้บวก 1 ตรงนี้บวก 1 มันมีบวกใช่ไหมลูก พอมันมีบวก 1 ฝั่งนี้ก็ล็อก ฝั่งนี้ก็ล็อก เราเลยจะทำ1ตัวนี้ให้เป็นล็อกด้วย 1 ก็คือล็อกอะไรนั่นเอง ล็อก 2 ฐาน 2 นะคะ ทำให้เป็นฐานเดียวกันหมดเลย 1 เป็นล็อก 2 ฐาน 2 ทำไมทำแบบนี้ เพราะเดี๋ยวจะต้องยุบให้เหลือล็อกเดียวนะคะ โอเค ตรงนี้เป็น log x 2 คูณอยู่หน้า ขอเอาขึ้นมาข้างบนนะคะ log x กำลัง2ฐาน 2 k อยู่ข้างหน้าเอาขึ้นมาเป็น x กำลัง k ได้นะคะ ฝั่งนี้ 2 ตัด 2 เหลือ 1 นะคะ ตัดทอนนะคะ จากนั้นล็อกฐาน 2 เหมือนกัน แล้วตัวเลขหลังล็อกสามารถเอามาอะไรกันได้คะ ถ้ามันบวกกัน สามารถเอาตัวเลขหลังล็อก ต้องฐานเดียวกันด้วยนะคะ มาคูณกันได้ อันนี้ใช้กฎข้อไหนนะ log mn เท่ากับ log m บวก log n ใช้บ่อยนะคะ ใช้บ่อยนะ ต้องแม่นนิดนึง โอเค จะเห็นว่าเป็นล็อกฐาน 2 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นปลดล็อก ปลดล็อกนะคะ ปลดล็อก พอเราปลดล็อกได้แล้ว ก็จะได้สมการเป็น แจกแจงเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้แจกแจงเข้าไปเลย ก็จะได้เป็น x กำลัง2เท่ากับ 2x บวก 2 จะกลายเป็นสมการกำลังสองธรรมดา จัดข้างหนึ่งให้เป็น 0 ใช่ไหมคะ ธรรมดาแล้วเราจะต้องมาแยกตัวประกอบตรงนี้เนาะ ทีนี้เราจะแยกตัวประกอบต้องคูณกันได้ลบ2บวกกันได้ลบ2ซึ่งมีไหมคะ ไม่มี ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแก้สมการโดยใช้สูตร เราก็จะแก้สมการโดยใช้สูตร แทนค่าเลยนะคะ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ4 a c ทั้งหมดส่วนด้วย 2a สูตรนี้ได้ใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ ได้ใช้อยู่เรื่อยๆ ก็จะกลายเป็น 2 บวกลบ มาคิดเลขกันนะคะ ตัวนี้ก็ได้ 4 บวก 8 เป็นรูท12 ทั้งหมดหารด้วย 2 ทั้งหมดหารด้วย 2 นะคะ เดี๋ยวจัดรูปนิดหนึ่ง รูท12 ก็คืออะไร 4 คูณ 3 รูท4ถอดออกมาเป็น 2 ก็ได้ 2 รูท3 ทั้งหมดหารด้วย 2 ทั้งหมดหารด้วย 2 แปลว่า 2 ตัดทอนตรงนี้ ตัดทอนตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเหลือเป็น 1 บวกลบรูท3นะคะ เป็น 1 บวกลบรูท3 เวลาตัดทอนตัวนี้อย่าลืมนะ ต้องตัดทั้ง2 เพราะมันทั้งหมดนะคะ มันทั้งหมด ทีนี้ แปลว่ามี x อยู่ 2 ตัวตอนนี้ คือ x เท่ากับ 1 บวก root 3 และ x เท่ากับ 1 ลบ root 3 นะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 ตัวไหม เราดูตรงไหนนะคะ ใช้ได้ทั้ง 2 ตัวหรือเปล่า มาดูตัวเลขหลังล็อก ตัวเลขหลังล็อกต้องมากกว่า 0 เห็นไหมคะ ตัวเลขหลังล็อกคือ x กับ x บวก 1 ต้องมากกว่า 0 มาเช็คดูมันมากกว่า 0 ไหม ตัวนี้ 1 บวก root 3 มากกว่า 0 ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ล่ะ 1 ลบ root 3 ตรงนี้เรา accept แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้มากกว่า 0 นะคะ 1 ลบ root 3 ลูกขาตรงนี้คือ 1.732 นะ 1 ลบ 1.732 เนี่ยมันน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นคำตอบนี้ใช้ได้ไหมเอ่ย ใช้ไม่ได้เนาะ เราก็ reject คำตอบนี้นะคะ ซึ่งโจทย์ให้หา ab a ก็คือค่า x นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ a เท่ากับ 1 บวก root 3 นะคะ 1 บวก root 3 เขาบอกค่า a ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ใช้ได้ตัวเดียวข้อนี้คือ 1 บวก root 3 มีคำตอบไหม นี่อยู่นี่นะคะ 1 บวก root 3 เห็นไหม choice 1 บวก root 3 กับ 1 ลบ root 3 ก็มี แต่เรากาไม่ได้นะคะ กาไม่ได้อย่าลืมตรวจคำตอบนะคะ อย่าลืมตรวจคำตอบ เรื่องของลอการิทึมและ เอ็กซ์โพเนนเชียล ปี 65 นี้มี 2 ข้อ โอเค ฝึกทำกันนะคะ สูตรให้แม่นๆ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ